สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดี มีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้นะคะ กรณีที่เราส่งเงินสมทบของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ในแต่ละเดือนเราสามารถส่งได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ในกรณีที่เดือนที่ผ่านมาคือวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เราไม่ได้ส่งเงินสมทบมาส่งในวันที่ 1 สิงหาคม ส่งวันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นของเดือนสิงหาคม หรือของเดือนกรกฎาคม และการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เราสามารถส่งเงินสมทบย้อนหลังได้ไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุปกำหนดการส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 และดูว่าเราสามารถส่งเงินสมทบย้อนหลังได้ไหมเพื่อจะไม่ได้เสียสิทธิประโยชน์จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นั้นเราจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ทางเลือกด้วยกันนะคะ บางท่านไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ไหมนะคะ ให้ดูที่การจ่ายเงินสมทบในแต่ละเดือนนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 จ่ายเดือนละ 70 บาท เราก็ถือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายเดือนละ 100 บาทก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 จ่ายเงินสมทบเดือนละ 300 บาทก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 นะคะ ดูที่การจ่ายเงินสมทบว่าเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 อยู่หรือไม่นะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่เราควรจะรู้ว่าเราจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเมื่อไหร่นะคะ มีหนึ่งกรณีที่เสียชีวิตก็ถือว่าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ หากจ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขทายาทก็รับสิทธิ์เงินค่าทำศพเงินสงเคราะห์กรณีตายแล้วก็เงินบำเหน็จชราภาพไปนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนนะคะกลับมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 แต่ก็ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จำเป็นจะต้องจ่ายเงินสมทบในมาตรา 40 ไหมนะคะ ก็มีบางท่านถามเข้ามานะคะ ก็ไม่ต้องจ่ายเงินสมทบในมาตรา 40 ขณะที่เราเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ให้เราใช้สิทธิประโยชน์จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะคะ ในกรณีที่เราลืมหรือขาดส่งเงินสมทบอาจจะเป็นหลายเดือนหรือหลายปีนะคะ แต่เรายังไม่เคยไปลาออกที่สำนักงานประกันสังคมเลยนะคะ เราก็ยังถือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จนกว่าเราจะแสดงความจำนงต่อสำนักงานประกันสังคมว่าไม่เป็นผู้ประกันตนหรือจะเรียกง่ายๆว่าไปลาออกที่สำนักงานประกันสังคม ถึงจะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ส่วนในกรณีที่เราลืมนะคะ ไม่สามารถส่งเงินสมทบย้อนหลังได้นะคะ ในกรณีที่เรานะคะลืมจ่ายเงินสมทบของเดือนกรกฎาคมวันที่ 31 ตั้งใจจะไปจ่ายเงินสมทบ แต่ไม่สามารถไปจ่ายเงินสมทบตามจุดบริการต่างๆได้นะคะ ไปจ่ายที่คือวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ วันที่เราจ่ายวันที่ 1 สิงหาคมก็จะเป็นของงวดเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถจ่ายเงินสมทบล่วงหน้าได้อาจจะเป็น 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือน หรือกี่เดือนก็ได้นะคะ แต่ไม่เกิน 12 เดือนนะคะ เราสามารถจ่ายเงินสมทบล่วงหน้าได้นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูตารางการจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ถ้าเราต้องการจ่ายเงินสมทบในงวดที่ 1 ของเดือนมกราคม เราจะต้องจ่ายเงินสมทบในวันที่ 1 ถึง 31 มกราคมนะคะ หากต้องการจ่ายในเดือนเมษายน เราก็ต้องจ่ายในวันที่ 1 ถึง 30 เมษายนนะคะ หากต้องการจ่ายในเดือนตุลาคม เราก็ต้องจ่ายในวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคมก็จะเป็นของงวดเดือนนั้นๆ ยกเว้นกรณีจ่ายล่วงหน้าก็สามารถจ่ายล่วงหน้าได้ไม่เกิน 12 เดือนนะคะ ดังนั้นจากประเด็นคำถามนะคะว่ากำหนดส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 ส่งได้ถึงวันที่เท่าไหร่คะ ก็สรุปเป็นแนวทางนะคะกำหนดการส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 จะกำหนดไว้ให้ส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันสุดท้ายของแต่ละเดือน หรือจะเรียกว่าทุกสิ้นเดือนนะคะ หากต้องการจ่ายเงินสมทบในเดือนสิงหาคม ก็สามารถจ่ายเงินสมทบได้ไม่เกินวันสุดท้ายของเดือน ก็คือวันที่ 31 สิงหาคมไม่เกินนั้นนะคะ หากส่งไม่ทันไปส่งวันที่ 1 กันยายน ก็จะเป็นงวดของเดือนกันยายนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปกำหนดการจ่ายเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในกรณีที่ต้องการใช้สิทธิประโยชน์จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 สิ่งสำคัญต้องจ่ายเงินสมทบให้ครบตามเงื่อนไข ถึงจะสามารถใช้สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมในมาตรา 40 ได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ